วันนี้มาต่อ อี พี สองนะครับ เมื่อกี้ผมวิ่งไปสองรอบแต่วันนี้ผมจะมาวิ่งต่อ ให้ได้สิบห้ารอบนะครับ มาดูกันต่อครับไป ไปทำทุกคนวันนี้ต่อ ครับ ต่อ ไปกันต่อเหนื่อยมากเลยครับ เราก็จะเปลี่ยนความจะวิ่งอยู่ โอ้ เริ่มเหนื่อยไปด้วย โอ้ พักไปก่อนครับ ผมรู้สึกแน่นหน้าอก นิดหนึ่ง ขอทุกคนยังไม่ดู อี พี หนึ่ง เลยก็ไปดู อี พี หนึ่งด้วยนะครับ เริ่มต่อที่ อี พี สอง พีแรกเราอาจจะวิ่งไปที่สองรอบ อี พี สี่แต่ อี พี สอง เราต้อง วิ่งให้ได้อย่างน้อย สิบห้ารอบ หรือมันจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมนี่แหละ เพราะคือ สิ่งที่ผมต้องทำ ผมไม่มีคนใคร ที่ไม่มีใครกลับไปดู ถ้าจะมีคนไม่กลับไปดู อี พี หนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผม ไม่จะบอกครับ ผมทำแบบนี้ เพราะ ผม มีผู้ติดตามครบสิบคนแล้วครับ ที่จริงตอนนี้เกินด้วยแล้วครับ ผมก็เลยมาทำแล้ว ถ้าทุกคน อยากให้ผม ทำนี้ถ้าไม่พูดผู้ติดตามครบห้าสิบคนทุกคนอยากให้ผมทำอะไรลองบอกมาได้ก่อนนะครับ ต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปไหน ขอรบเด็กแป๊บนึงนะครับ ขออะไรจุดสักหน่อย นะครับ ไม่อะไรมากหรอกครับ มันไม่ได้ติดขัดวันนะ มันไม่มีแล้วไปต่อนะครับ ผมดูก่อนนะครับวันนี้ มีอะไรหรือเปล่าครับ ครับมาดูกันว่ามีหมาหรือเปล่าครับถ้ามีหมาจะได้หยิบหมาครับ มันจะไม่มีหมาครับ ไม่มีหรือไม่เหลือก็ไม่รู้ครับ โอ้โหครับหมาแก้ว ต่อจาก part ที่แล้วเลยครับ นี่ครับทุกคนน่าจะจำอันนี้ได้ มาจาก part ที่แล้ว มาทางโน้น มาเอาความเกิดการนะครับ ถือไม้ระวังตัวครับ เดินไป ทางนี้นะครับ เราเราวนทางนี้ก็ได้นะครับ วนทางโน้น จะอ้อม คนนี้ต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะมันมีหมานะครับผมช่วยอะไรไม่ได้ หมาขวางผมผมเลยกลัวผมกลัวหมานิดหน่อยเลยครับ ต้องเดินอ้อมสักหน่อย ผมรู้สึกว่าผมจะจะจะเดินรอบ จะเดินผมจะครบรอบรอบหอเร็วกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วใช้เวลานานกว่านี้นะครับ ครั้งที่ผมว่าผมใช้เวลาเร็วกว่าเดิมนะครับ อาจจะเร็วไม่มาก ก็น้อย แต่โอเคครับ แล้วพออยู่ โอเคครับไปกันต่อ พอทำภารกิจเหมือนเดิมครับ โดดมาที่นู่น ไปเลย ต้นไม้ โอเคมองที่เดิม ไปกัน เจ็บเจ็บ จะก็เห็นไปดูครับเมื่อกี้ โอ้ครับ ไปต่อครับ ไม่ใช่ ก็จะมีพักช่วง หน่อยครับ ไม่วิ่ง ครับผมว่าไปเป็นครั้งแรกนะครับ ให้อภัยผมหน่อยครับ ผมไม่เคยวิ่งเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ หรือทุกคนอยากให้ ทำอะไรอีก ก็บอกมาได้นะครับแต่ผมจะทำตอนเหลือ ตอนมีผู้ subscribe ผู้ติดตาม ทั้งหมดห้าสิบคนครับ โอเคครับ ไปกันต่อ ตอนนี้ครับพวกเราจะ วิ่งครบสามรอบแล้ว นี่คือ อี พี สองนะครับ เมื่อกี้ผมไปพักมาแป๊บหนึ่งครับ สักพักสักประมาณสามสิบวิครับตอนนี้ จะเวลาผมไปต่อครับตอนนี้ครบสามรอบแล้วนะครับเมื่อกี้ ที่ผมเดินนะครับ มันจะต่อครับ เสียงเราอาจจะดังนิดนึง คนมาซื้อของครับไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆผมไม่เสียหายหรอกครับ มา อาจจะให้ดูเลยนิดๆหน่อยๆนะ เพราะผม ข้อนี้ผมอาจจะเดินหน่อย สักเกือบครึ่งทางผมจะวิ่งวิ่งรัวๆแล้วครับ ขอต้อง speedrun หน่อยครับ โอ้โห ต้องใช้เวลาให้น้อยนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว วิ่งแค่นี้พอ สำหรับคนครับ ต้องถ่ายคลิปให้มีคุณภาพที่สุด โอ้ยไม่มีใครรบกวนครับ อย่างน้อยคลิปนี้ขอได้สักสิบรอบก็พอแล้วนะครับ คลิปอาจจะยาวสักหน่อย ไม่เป็นไรหรอกนะครับ โอ้โห ขอคนดูเยอะๆมากดไลค์เยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจ ทำต่อนะครับ ผมรู้สึกเริ่มเหนื่อย ดูอากาศสภาพอากาศในตอนนี้ ผมมาผิดเวลาสักหน่อย แต่โอเคนะครับ วันนี้ผมอาจจะถ่าย เอาแดดเยอะไปหน่อยประมาณบ่ายสามครับ บ่ายสามครึ่งครับผมถ่ายประมาณบ่ายสามครึ่ง อาจจะ คิดผิดหรือคิดถูกไม่รู้ เพราะอากาศมันร้อนมากเลยนะครับ คิดเหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้ผมเดินไปสักพักแล้วจะจะอีกอีกไม่นานผมจะจะวิ่งครับ สักพักหนึ่ง เก็บตัววิ่งเข้าไป ต่อครับผมวิ่งอยู่ อยากน้อยไป อี พี ได้ครับ ผมบอกเขาก็ยังไม่มาครับผม คนรู้สึกว่าผมจะเห็นหมาอยู่ครับ มันจะเข้าไปข้างในโน้นนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนมันจะเข้าไปนะครับ ผมเหนื่อย นะครับ ถือไม้เพื่อป้องกันตัวนะครับ เพื่อ เพื่อป้องกันความปลอดภัยของเรา ตัวเราเองครับ มาครับ จะจู่โจมเราก็ได้นะครับ ใครจะรู้นะจริงไหมครับ แล้ว คลิปนี้อาจจะยาวกว่าเพราะว่าคลิปก่อน อาจจะยาวกว่าตอนที่หนึ่ง คลิปนี้ ใช้เวลาสักหน่อยเลย ในคลิปวิ่งนี้เราอาจจะมี คลิปวิ่งนี้เราจะมี ทั้งหมดสิบสองตอนครับ ไม่ใช่สิ มีทั้งหมดสิบสี่ตอนครับ เพราะ เพราะทุกคนแล้วนะ จะ เหนื่อยสักหน่อยนะครับ พอเราใช้เวลาเท่าไหร่ครับ คลิปนี้ผมขอสักห้า ขอวิ่งสักห้ารอบเลยครับ แล้วอีกอีกรอบนี้รอบ รอบนี้เสร็จก็จะวิ่งอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะจบคลิปแค่นี้นะครับ สาเหตุเพราะผม ตอนรับแดดตอน รับแดดไม่ไหว ได้ วิตามินเหมือนจะจะได้วิตามินดีวิตามินดีหรือวิตามินอีหรือ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ผมก็ลืม เรื่องเรื่องวิตามินไปได้ไงก็ไม่รู้ ผมพอจำได้อยู่นิดนึง แล้วผมท่องจำผมก็ลืมไปดิ ต่อนี้นะครับผมไปต่อแล้วต้องวิ่งให้ครบ เอาไปอีกหนึ่งรอบ ไม้ไปก่อนนะครับ ก็ไม้ ไปเก็บไม้ไปหนึ่ง ครับวางไว้ดีๆครับ โอ้โหดูครับ หมากองเพียบเลยครับ แล้วผม จะได้ห้ารอบหรือเปล่า ผมไม่ได้ต้องได้สิครับ ไม่ได้ผมก็จะฝืนได้ดีครับ ร่างกายผมมันทนได้ ร่างกาย มันเจิดจ้า อะไรรถใหญ่จะมาครับ โอ้โหดูครับ ดูสินั่นนั่นสิครับ นี่ครับรถใหญ่ ครับรถใหญ่ รถรถก่อนครับ โอ้โห ใหญ่ไหมล่ะครับดูครับนี่ครับดูครับดูครับดูดูดู ไปกันต่อครับอยู่คนนิดนึง โอเคครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อนะครับ นี่ครับผมมา ผมวิ่งครบห้ารอบแล้วครับ อืมห้ารอบแล้วครับผู้ผิดครับขออภัยด้วย ครบสี่รอบแล้วตอนนี้ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับไอ้ที่ต่อจาก part ที่แล้ว เพราะจะเห็นผมวิ่งไปสองรอบจริงๆผมต่อจาก part ที่แล้วเพราะผมวิ่งไปสองรอบครับรวมกันเป็นสี่รอบครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองครับ รอบที่รอบที่เราวิ่งไปสองรอบใช่ไหมครับ แล้วก็รอบนี้เราวิ่งไปสองรอบใช่ไหมครับ เราเอามาบวกกันดิเราเอาสองบวก สองมาบวกกับสองครับ นั่นแหละครับที่ได้ สี่เพราะ เพราะเราเองครับ ที่ขออภัยครับผมพูดผิด จริงๆแล้วเราเอามาบวกครับมาจากสองสอง อี พี นี้ มาจากสอง อี พี ก็คือ อี พี อี พี อี พี ที่แล้วครับ ก็คือ สอง อี พี จาก อี พี นี้จาก อี พี ที่แล้วครับ อี พี นี้เราวิ่งที่สองรอบจริงไหมครับ ถ้าใช่บอกหนึ่งถ้าใช่บอกหนึ่งครับ ในตอนนี้ครับ แล้ว เรา อี พี ที่แล้ว ก็กลับไปดูก่อนนะครับ กลับไปดูทุกคนก็จะเข้าใจเองครับผมวิ่งได้สองรอบ รอบนั้นรอบนั้นผมวิ่งได้สองรอบเพราะ เคยการเกิดการผิดพลาดครับ แต่แต่ทำให้ อย่างน้อยผมก็ ก็ยัง วิ่งเรียนแล้วสองรอบครับ อาจจะพูดที่จะขาดๆสักนิดหนึ่ง เพราะผมรู้สึกตัวเหนื่อยนิดหนึ่ง ผมก็เลยยังไม่วิ่งครับ เพราะที่ผมอาจจะไม่มีการตัด นะครับเพราะผมอาจจะวิ่งยาวหน่อย ผมอยากให้ทุกคนเห็นแบบชัดๆนะครับ ผมเห็นสิ่งที่มีคนเห็นครับแต่คนไม่คนไม่ต้องเห็นเลยดีแล้วครับถ้าอยากรู้คอมเมนต์บอกได้ครับ ผมอาจจะไม่ฆ่าสักหน่อย เพราะ ข้างที่หมายถึงการตัดต่อนะครับ การตัดต่อไม่อยากไม่ค่อยอยากตัดต่อในตอนท้ายครับ เพราะ ขี้เกียจแล้วครับ คนอาจจะเห็นผมเดินแบบเต็มๆแล้ว ผมขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจตัดแล้วครับ โอ้โห น่าจะลง ลงได้ก็น่าจะประมาณ ประมาณเกือบสี่โมงครับ ผมถ่ายตอนประมาณ บ่าย บ่ายสามโมงครับ ครึ่ง ด้วยครับ เหนื่อยมาก ช่วงนี้ผมอาจจะตัดช่วงไปหน่อย ขอไปนิดนึงครับ น้องๆขอไปทำตามนะครับแบบนี้ มันส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับ ถ้าน้องๆจะทำครับต้องให้น้อง คน มาทำให้ดีกว่านี้คนทำนะครับ ดู คนที่โตแล้วครับน่าจะรู้กันดีแล้ว ผมก็แค่ผมก็จะบอกถึงเด็กไงครับ ผมก็เลยบอกจุด ที่ผมไม่ได้พูดน้องๆครับ ผมไม่พูด เกี่ยวกับพี่ๆเพราะเพราะพี่ๆก็ต้องจะรู้กันดีอยู่แล้ว ว่าแบบนี้มันส่งผลเสียต่อร่างกายยังไง ไม่รู้มันก็เรียกว่าแปลกอยู่นะครับเนี่ย แล้วเข้ามาดูผมคลิปนี้ได้เลย ผมไม่จำเป็นต้องหยิบไม้แล้วครับ ผมไม่เจอหมาแล้วครับมันหมาจะไปอยู่แถวไหนก็ไม่แน่ใจ ไม่เห็นหมาค่ะคุณเห็นหมาไหมครับ คุณเห็นหมาพยายามบอกผมก็ได้นะครับผมผมยังไม่เห็นเลย แต่ส่วนไหนของหมาบอกได้นะครับ มากันต่อครับ เข้าไปเดินกันต่อครับ ไป ตอนแรกผมคิดขออภัยตอนแรกเกี่ยวกับตอนแรกด้วย ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ตัดแล้ว สุดท้ายผมก็น่าจะตัดอยู่ดีครับ ดูทางโน้นเลยครับเด็ก เด็กชาวบ้านผมมัน ไม่ใช่ครับขออภัยด้วยที่ผิด เด็กที่หอผมมันเล่นครับ ผมเลยต้องตัด ตัดเพื่อให้ มีแต่เสียงผม จะได้ยินสักนิดก็ได้นะครับอ่ะ อ่ะได้ยินกันไปแล้วใช่ไหมอยากได้ยินเพิ่มอีกนิดหนึ่ง ถ้าเราจะได้ยินเพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง ครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ ผมอาจจะตัดช่วงเมื่อกี้ไปครับเพราะไอเด็กพวกนั้นเขาให้ มันเสียงดังน่ารำคาญครับ รำคาญครับ แล้วทุกคนน่าจะไม่อยากฟังกันมากกว่านั้นคืออยากฟัง วันหลังผมจะเอามาเสียงมาให้ดูครับ ช่วงวันนี้ อาจจะมี อี พี น้อยหน่อยครับ วันนี้ผมเหนื่อย วันนี้ผมผมต้องไปเรียนพิเศษครับ ผมเป็นแค่เด็ก เด็กที่อยู่ในวัยเรียนครับ เด็กที่เด็กที่อยู่ในวัยเรียนที่ที่กำลังโตเป็นวัยรุ่นครับ อยู่ป หกกำลังจะขึ้นม หนึ่งครับ ตัวไว้ประมาณนี้ครับ โอ้ผมกำลังจะครบห้ารอบแล้ว ห้ารอบแล้ว ผมใกล้จะได้ห้ารอบแล้วครับ ห้ารอบแล้วผม ก็จะโอเคครับ ไปครับห้ารอบแล้ว อีกไม่นานดีครับ ไม่ไกลด้วย อือหือ ตอนนี้เราครบห้ารอบแล้วนะครับ เราครบห้ารอบแล้วนะครับ วิ่งวนใน สักรอบหนึ่ง ราวตากผ้าครับ ผมวิ่งวนราวตากผ้ารอบหนึ่ง ได้ห้ารอบแล้วนะครับ ลองหลังพักวันนั้นขอจะปิดคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ ผมใกล้แล้วครับ งั้นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ